นี่ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่บ้านกิวกอกแล้วเนาะทุกคนเนาะเบิ่งว่าวิวบรรยากาศของบ้านนั้นเป็นอะไรเดี๋ยว สองอยู่ดอยสิพาทุกคนขึ้นไปเลาะบ้านของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ เออ <coughs> คนทุกคนเส้นทางที่ว่าส่งอยู่ดอยลงมาเมื่อกี้มาทางนั้นเนาะส่วนเส้นทางออกไปนี้ก็จะเป็นเป็นไปห้าบานสะเคสแล้วก็ออกไปบันกอแล้วบันสลาแล้วก็ออกไป อ่าตัวเมือง ไชสถานเนาะทุกคนเนาะ นี่ตอนนี้อัน เพิ่นกำลังแก้หินแก้ทรายนะทุกคนเนาะที่ว่าเอาไปเฮ็ด เฮือนเนาะแถวนี้มันอยู่ไกลจากอ่า ตัวเมืองเนาะแล้วก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าเอาแห่ตามธรรมชาตินี่ เพิ่นจะไปเก็บเอาใส่เป้าแล้วเพิ่นก็สิตางมาเนาะเพื่อเอาไปปลูกเฮือนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นไปเก็บแนวได้เดี๋ยว อ่าสองอยู่ได้สิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นไปเก็บเอาแห่ เอาอยู่แนวได้เอาธรรมชาติหรือว่าเอาอยู่น้ำห้วยน้ำหองเนาะเดี๋ยวสองอยู่ได้สิพาไปเบิ่งตอนนี้เราไปเลาะ ชมเบิ่งบ้านเฮือนของเพิ่นก่อนเนาะทุกคน นี่ โอ้สบายดีอาจ้อง
ว่าบ่สบาย
<laughs>
เจ็บขาขาหมด
โอ้เป็นยังน้อ
อืมเป็นชาเลยชามือชาตีนหมด
โอ้ซามือซาตีนไปหมด
อืม
โอ้ อยู่ดีมีแห้งบ่ บ่ปานใดเนาะ
ได้
อ๋อ โอ้เย็นสบายดีเนาะ
อืม
ไปใช้บ่ได้ละเนาะ
บ่เลย
อ๋อเลยเลย
อยู่ที่เฮือนย่างอยู่ตรงนี้ยากยาก
อืม ลูกหลานไปใช้หมดสนะลูกหลานเนี่ย
อยู่ร้านไป เก็บ ถ่ายเก็บ เตาไม้เฮือนนี่
อ๋อ เพิ่นไปเก็บทรายอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ
อืม
เจ้าเจ้า เออนี่ทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านกิวกอก
แล้วไปเดียวเอง ไปคนเดียว
เจ้า
อืม
นี่ทุกคน อันนี้เป็นวิวของบ้านกิวกอกนะทุกคนเนาะ
อืม
นี่อันนั้นก็สิเป็นโรงเรียนโรงเรียนประถมเนาะ นี่ โอ้ทุกคน อ่าสองอยู่ได้ได้ยินเสียงเป็นเสียงคือเสียงธนีเนาะฮ้องอยู่ลุ่มนี่
เออฉันนี่
เป็นเสียงธนีอยู่ลุ่มๆนิดนึงได้ทุกคนอยู่มอๆบ้านนี่เนาะ
เออเนื้อข้างคุณเหรอเนื้อพวก
แม่นธนีบ่พ่อเฒ่า
อืม
แม่นเสียงธนีบ่
อืม
โอ้มันมันคุ้นบ่มันบ่ย้านคนวะ
แต่ยานยานเด็กน้อยบ่ยานหลายคนน้อย
โอ้มันมันบ่ย้านคนปานใดเนาะ
แต่มัน มันคนเด็กน้อยคนนี้มันเขาไล่กัน
โอ้ไปไปเบิ่งมันอยู่มอๆได้บ่
ไล่อยู่ อยู่ถึงเพื่อนน่ะ
เอ๊ะตอนนี้ได้ยินอยู่ลุ่มๆเนี่ย
อืม
มีมีไล่ตัวบ่หน่อย
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัว
อืม ครับ
ใหญ่ใหญ่บ่
เห็นไหม
นี่ทุกคน
ตก
นี่มันได้ยินเสียงมันฮ้องโวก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 อยู่นี่
เอออยู่ถึงเพื่อนน่ะ
อยู่แถวๆลุ่มนิดหนึ่งนะ
อืม
โอ้ ไล่ตัวบ่
สี่ตัว
สิพาพาอายไปเบิ่งได้บ่ บ่ฮู้ทาง <laughs> แต่ว่าเคยเห็นอยู่เนาะ
เอ อ แต่คำร้องเงินเข้ามา คำ ร้องเงินเข้ามาเลย
อืม
ไม่ใช่ นั่น
แน่ พอเท้ามันมีประวัติบ่ตัวธรณีนี่น่ะ
นี่ บ่มี
บ่มี คือ อ่าค่อยได้ไปบ้านกอไปบ้านสปีได้ยินเพิ่นว่ามัน เขาเคยล่ามันในแต่กี้แต่ก่อนน่ะ
ได้เลย
เขาเคยยิงมันแม่นบ่
กูเออตอน ยังไอ้น้องไทยคนน่ะไปอยู่หั่นน่ะไปยิงเอาหลายตัว
โอ้
แล้วก็หมด
โอ้
ทีนี้ยังเด็กยังน้อยอยู่
สีหน้าทุกคนเนาะอันที่ว่าสองอยู่ดอยเคยไปอยู่บ้านกอเนาะแล้วเพิ่นละเว้าประวัติของธานีฟุ้งนี้ให้ฟังเนาะเพราะว่า อ่ามีคนเคยไปล่ามันนะตะกี้พุ่นน่ะ
อืม
มีคนไปล่าล่าแล้ว ยิงยิงตัวธานีนะทุกคน ยิงแล้วก็เอาไปเฮือนเนาะเอาไปเฮือนแล้วหลังจากอ่ามื้อแรงมาแล้วผู้หญิงนั้นก็เสียชีวิตเนาะ เออแล้วก็ อ่าครอบ
นี่ว่าบัดก่อนยังตัวอยู่หั่นน่ะจุ่มบ้านนั่นน่ะ
เอ่อแต่ว่า
หลายตัวเท่านั้นน่ะ
ก็สิแม่นฟุ้งเดียวกันนี่เลยเนาะอาจ้องเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ
ผู้ที่เขตหลายตัว
้ โอ้แน่ทุกคน
มันก็ว่าสิเขตน่ะ
อยู่แถวสะเคสก็ฟุ้งหนึ่งอยู่แถวบ้านกอมันก็ฟุ้งหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วอยู่นี่ฟุ้งหนึ่ง
เออ
แล้วมันก็บ่ได้แบบแบบว่าย้านคนปานใดเนาะ
บ่ย้านมันได้
อืม
เรื่องแล้วบ่เคยตายมันก็ ว่า
โอ
ย้านแล้ว
้ คืออยู่บ้านกอนะทุกคนเมื่อกี้นี้อ่านสองอยู่ดอยอธิบายเว้าบ่ให้ฟังบ่ทันหมดเนาะคือว่าล่ามาแล้วแล้วหลังจากนั้นเอาไปเฮือนแล้วครอบครัวนั้นมันเสียชีวิตหมดทุกคน เนาะแล้วเป็นความเชื่อของอ่าประชาชนไทบ้านกอเนาะแล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็สิบ่ล่ามันเลยเนาะเพราะว่ามัน มันคือว่าแน่นอนเป็นอาถรรพ์เป็นหยังซี้นะเนาะความเชื่อของบุคคลเนาะทุกคนเนาะ แล้วเพิ่นก็สิปล่อยเป็นอนุรักษ์ไว้เลยเนาะ
อืม
อ่าอยู่แถวๆแคมน้ำแคมห้วยนี่มันมันจะอยู่แถวนั้นทุกคนมันจะบ่ไปไสเนาะคืออยู่บ้านกอที่ฟุ้งหนึ่งนี่อยู่บ้านสะเคดกลายมาฟุ้งหนึ่งแล้วอยู่บ้านกิ่วกอกนี่อีกฟุ้งหนึ่งเนาะ
เออ มันมันก็มันสิเทียบ ผู้เดียว
โอ้ฟุ้งเดียวแต่มันแยกกันอยู่เนาะ
อืมมันอยู่ห้วยหั่นน่ะ
โอ
อ้ยู่เนื้อเพื่อ มันสิเทียบน่ะ
อ๋อแล้วบ้านเราเป็นสีหยังพอ
ฮะ
โตมันเป็นสีหยังสีขาวหรือสีดำ
สีดำ
สีดำโอ
อืม
้ สีขาวก็มี ปนกันไหนเนาะเออเดี๋ยวมีโอกาสเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสองอยู่ดอยลงไปลงสองอยู่ดอยสิไปอ่า ไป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 เกอเบิ่งเนาะบางทีเจอตัวมันเนาะ <laughs> มันบ่รักเนาะน้อยเนาะ บ่รักเนาะคุ้นอยู่เนาะ อ๋อ นี่นี่นี่โอ้ สองอยู่ดอยคิดว่ามีแต่อยู่แถวสะเคดกับบ้านกอทุกคนอยู่อยู่บ้านนี้ก็มีเนาะได้ยินเสียงฮ้องชัดเจนเลย นี่ๆวดวดวดอยู่พุ่น
เพราะมันถ่ายเขา พี่น้องเขา ไปถ่ายเอาช่องเทื่อเลย ไปถ่ายไปกวดมันช่องเทื่อเลย
ไปทาย
อืมไปถ่ายไปกวดช่องเทื่อเลย้
โอ เขาเจ้าก็มีอนุรักษ์นะทุกคนเขาเจ้าก็ติดตามอยู่เนาะ
เออก็ห้ามไม่ให้คนฆ่า
อ่าแบบว่าอนุรักษ์ไว้แล้วก็ห้ามห้ามล่าเนาะ
อืม
แล้วก็มีเอ่อทีมงานไป เคยไปสัมไปกวดอยู่เนาะ
กวดอยู่
ไปกวดไปสำรวจเบิ่งว่าสุขภาพเป็นแนวใดแนวใดสิไหนเนาะอยู่อยู่แนวใดสิไหนเนาะ
พนักงานบ้านนอกเนี่ยมันกวดช่องเทื่อช่องเทื่ออยู่ปีนี้
อืม อ๋อแล้วมันบ่บ่ลำออกไปไกลบ่อยู่แถวนี้ตลอดแม่นบ่
อืมบ่ออกอยู่หั่นแหละ
โอ้
บางเทื่อก็ออกฮอดหั่น
โอ้มันจะอยู่บริเวณบ้านนี้นะทุกคนมันบ่ไปไสเนาะ เดี๋ยวว่าเป็นได้เดี๋ยวสังอยู่ดอยสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะคันว่ามีโอกาสก็สิเห็นคันบ่มีโอกาสก็สิว่าบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะ เออ เดี๋ยวขอบใจเด้อจ้องเด้อเดี๋ยวลูกไปเลาะ แถวถึงมันก่อน
เจ้า
เดี๋ยวอ่าขอบใจหลายๆโดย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 เช่นกันอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สบายดีนะ
โอ้ฟุ้งธนีเนาะทุกคนเนาะ อ่านี่ก็คือบ้านเฮือนเขาเจ้าเนาะทุกคน เป็นประชาชนบ้านกิ่วกอกเนาะ นี่ อ่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เปิดเมืองนี่บ้านนี้จะบ่ได้อยู่อยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนเนาะ บ้านนี้จะอยู่เทิงพู้นเนาะ แล้วก็อิงตามการชี้นำของพรรคของรัฐเฮานั่นแหละเนาะบ่แบบว่า บ่อยากให้อยู่อยู่แถวนั้นอยากให้มาย้ายมาอยู่ลุ่มพี่เพราะว่าอยู่แถวนั้นมันก็เป็น เป็นภูสูงหลายหั้นนะนะก็เลยว่าให้ยกย้ายบ้านมาอยู่ เขตลุ่มพี่เนาะเพราะว่าจะเป็นการสะดวกแบบว่ามันจะ มีบ่อน ที่ ดีกว่าอยู่บ่อนพุ่นน่ะเนาะทุกคนอยู่พุ่นมันจะ สูงสันหลายเนาะและอีกอย่างหนึ่งมันก็ชายแดนก็อยู่เบื้องนี้เฮาก็เลยว่าย้ายย้ายบ้านมาอยู่แถวไกลกับชายแดนนี้ เนาะ นี่ อ๋อส่วนหลายเพิ่นบ่อยู่เนาะ คือสองอยู่ดอยเคยเว้าหั้นแหละเนาะส่วนใหญ่ก็ วัยรุ่นก็ ไปออกแรงงานอยู่ฝั่งนั้นพุ่นเนาะเป็นจำนวนหลายเนาะ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ คงสิไปให้ไปสวนจุดไร่เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงจุดไร่ เนาะช่วงตัดแคมแด เพราะว่าสองอยู่ดอยมานี้ก็ เอ่ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วเนาะทุกคนเนาะ สิบเอ็ด สิบสองโมงตอนสวย เนาะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็สิบ่อยู่เฮือน นี่ ก็มีแต่ บ้านเฮือนเขาเขาเจ้า หอกหมู่ มีป่าไม้สร้างนะทุกคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกบ่หรือว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ บ้านนี้ถือว่าน้ำคือสิจะจะสะดวกเนาะทุกคน สบายดี <laughs> สะดวกบ่น้ำบ้านเฮา เบิ่งไอ้ลองเปิดเบิ่งเด้อ โอ้สะดวกเด้นี่ สะดวกอยู่ทุกคน ใส่น้ำลิ้นเนี่ยทุกคนเนาะ เมืองนี้ เป็นเมืองภูดอยเนาะจะต้องได้ใส่น้ำลิ้นเนาะ ซักเครื่องบ่ <laughs> ผู้สาวเนาะ ผู้สาวเพิ่นซักเครื่อง เขาโรงเรียนอยู่บ่หรือออกโรงเรียนแล้ว ออกแล้วอ๋อ <laughs> ออกไวแท้ มันซักเครื่องทุกคน ลูกไก่ เนี่ยเบื้องนี้ก็สิเป็นเหี้ยวไปเลยเด้เนาะ คือว่าปลูกเฮือนนี่ปลูกอยู่นำสั้นภูทุกคน โอ้บ้านนี้ปรากฏว่าเห็นปลูกกาแฟได้หลายเด้นี่ เนาะ เพราะว่าคือเขาไปบางทีที่แถวชายแดนเนาะทุกคน เบื้องเบื้องเพิ่นพุ่นถือว่าปลูกกาแฟหลายเนาะ แสดงว่าต้องแม่นอ่าเอาแนวพันธุ์มาจากฝั่งนั้นเนาะ แล้วก็อาจจะมีพ่อค้าเก็บซื้ออยู่เบื้องอยู่ฝั่งเพิ่นพุ่นเนาะทุกคนแล้วก็ให้ประชาชนแถว ฝั่งเฮานี่ให้ปลูกกาแฟเนาะ อ่า ส่วนใหญ่เพิ่นบ่อยู่บ้านคือว่าแหละเนาะมันสวยตอนนี้ก็สวยแล้ว สบายดี <laughs> เออ ขายเครื่องบ่ <laughs> เสาค่ายแล้วเนาะ นี่ โอ้บ้านนี้มีมีไม้ไม้ไล่ทุกคนไม้ปองเนี่ยไม้ อ่าบ้าน ข้าพเจ้านี่เอิ้นว่าไม้สางเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่า บ่ฮู้ว่าบ้านของ แต่ละคนจะเอิ้นไม้หยังตัวนี้ตัวนี้เอิ้นไม้ไม้สาง อันนี้ไม้สั่งไผ อืม อาจจะเป็นคนปลูกแหละทุกคนเนาะ กันเจือนนะ บ้านเฮานี่ปลูกกาแฟไร่เนาะ แบบเพิ่นนั่น มีพ่อค้าอยู่ฝั่งเฮาอยู่ว่าให้ให้มาปลูกหรือว่าเพิ่น ปลูกแล้วเอาไปขายอยู่เบิกฝั่งนั้น
ขายอยู่แล้ว
ขายให้อาลีเนาะอ๋ออาลี
ของอาลี
อืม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 นี่ทุกคน เพิ่นปลูกแนวพันธุ์เอานำอาลีบ่หรือว่าเอามาแต่ฝั่งนั้น
ไว้นำอาลี
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ฝั่งนั้นเขาเพิ่นก็ปลูกหลายได้เนาะ <laughs> อ๋อ นี่กาแฟนะทุกคนคือ อี พี ผ่านๆมาอยู่บ้านผู้เลินเนาะที่ว่า ข้าพเจ้าเคยอธิบายไปว่าบ่มีพ่อค้ารับซื้อเนาะผ่านมานะแต่เดี๋ยวนี้ มีพ่อค้ามาลงทุนแล้วเนาะคนเอาแนวพันธุ์มาให้ประชาชนเนาะปลูกกาแฟเนาะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นรับซื้อหรือบ่ได้ ยังบ่ทันได้ขายเทื่อเนาะอ๋อเพิ่นหาก็เริ่มปลูกนะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงหลังๆนั้นบ่มีพ่อค้ารับซื้อเนาะแต่ว่าตอนนี้หันมีแล้วเนาะอ๋ออ่าขอบใจเด้อ <laughs> นี่